เที่ยวนี้จัดรุ่นท็อปและเป็นตัว Minor Change มาทำสีเทาแลมโบให้อีกหนึ่งคันนะครับนี่ก็ เป็นหนึ่งสีที่วันนี้นะครับส่วนตัวผมก็ยังชอบและยังรักเขาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันดูดีแตกต่างแล้วก็ที่สำคัญนะครับพอชุดแต่ง Type R ใส่เข้าไปแบบนี้มันค่อนข้างลงตัวใช่ไหมครับคันนี้นะครับเป็นตัว 1.8 EL นะรุ่นท็อป 1,800 นะครับมาพร้อมปี 19 ที่มีการ Minor Change เรียบร้อยใช่ไหมครับ change แล้วจะได้นะครับเหมือนเดิมเลย คือเจ้ากล้องเนาะ Lane Watch Lane Change จากข้างๆนะครับทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น ทันสมัยมากขึ้นด้วยนะครับ พาชมรอบคันกันดีกว่านะครับว่าชุดแต่งมันเป็นอย่างไรนะครับจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับเหมือนเดิมเลยด้านหน้านะครับชุด Type R เต็มระบบเนาะกระจังหน้า Type R นะครับโลโก้ Type R นะครับแล้วก็ตัวกันชนนะครับรอบคัน Type R แบบนี้นะสีเทาแลมโบตัดกับตัวสีดำ Black High Gloss นะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะเป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับพร้อมยางเบิกใหม่นะครับแก้มส้มเปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับรวมถึงช่วงล่างก็มีการ setting มาให้มีความสวยมากขึ้นนะครับ firm มากขึ้นแล้วก็ด้านข้างนะครับ side skirt ขนาดใหญ่ของตัว Type R เช่นเดิมนะครับวันนี้พาหยิบมาจอดข้างหน้ากันบ้างนะครับก็พอเวลาอยู่กลางวันใช่ไหมเจอแสงเข้ามาผมว่ามันดูมีความใสมีความเท่ดีนะแล้วก็ด้านท้ายนะครับเหมือนเดิมเลยเต็มระบบเนาะสปอยหลังติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับชุดกันชนท้าย Type R ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมาพร้อมปลายท่อนะครับทรง F1 3 ท่อแล้วก็บอกเลยว่า diffuser ล่างนะครับโอ้โหใหญ่มากนะครับพร้อมครีบ4ครีบแบบนี้นะครับโลโก้เพชรแดง RS ก็มาครบนะครับรวมถึงนะครับนี่กล้องมองหลังที่มีมาให้จากโรงงานเพราะเป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปนะครับแตกต่างอย่างไรนะครับถ้าเป็นตัวโฉมนี้เขาเรียกว่าปี 19 นะ ก็จะมีอย่างแรกคือเบาะนะครับที่เป็นเบาะผ้านะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่เรานะเราก็จะมีการอัปเกรดเบาะหนังให้นะครับอย่างที่2นะครับจอHDMI จะไม่มีให้นะครับมีแค่จอเล็กๆมาให้นะครับ3เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์แอบบอกเลยว่าจริงๆการใช้งานเหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าหน้าปัดจะเป็นสีแดงขาวแดงแต่ถ้าเกิดว่าตัวท็อปจะเป็นตัวขาวฟ้านะครับจริงๆมันก็ยิบย่อยนิดนึงนะครับคือใช้งานได้เหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะครับถัดมานะครับตัวเบาะจะปรับไฟฟ้าให้นี่แบบนี้นะครับถ้าเป็นตัว E เนี่ยหรือว่าตัวช่วยท็อปนะครับจะเป็นปรับมืออยู่นะครับแล้วก็ lane change นะครับไม่มีแต่คันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับถัดมานะครับรุ่นนี้นะครับมี push start มาให้เรียบร้อยแล้ว Defi ก็ใส่มาให้หล่อๆแบบนี้นะครับ6ตัวนะครับพร้อมใช้งานแล้วก็ใช้งานได้จริงนะต่อแบบ OBD นะครับเสียบปลั๊กใส่ได้เลยนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะครับนะครับถัดมาเลขไมล์กันดีกว่านะครับคันนี้ปี 19 นะครับก็วิ่งอยู่ที่ 126,000 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นไมล์แท้ๆนะเหมือนเดิมนะไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับโอ้สภาพข้างในใหม่มากเนียบๆอีกแล้วนะครับปะเดี๋ยวเราพาชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับที่มือเปิด โอ้เทาแลมโบของเรานะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับเหมือนเดิม 1.8 iVTEC ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับนี่แล้วก็โครงสร้างนะครับเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมบางคนถามว่าเอ้ย รถที่เรามาทำสีเนี่ยจริงๆแล้วเราทำพื้นฐานนะครับมาจากรถสีบรอนซ์เงินนะครับซึ่งในสำเนาเนี่ยก็จะลงเป็นตัวสีเทาใช่ไหมครับซึ่งเวลาเราเปลี่ยนสีแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนในสำเนาเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนในเล่มด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสีเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนเฉดใหม่ให้มีความเท่ขึ้นนะครับแล้วก็เรากลับให้แบบเต็มระบบนะเห็นฝาในไหมนี่ฝาในก็พ่นเป็นตัวเทาแลมโบให้แบบนี้นะครับ ตัวบาร์โค้ดยังต้องอยู่เหมือนเดิมนะห้ามแกะออกนะครับเพราะว่าบ่งบอกความเป็นตัวเดิมจากโรงงานนะครับมอกต้องอยู่แบบนี้นะแล้วก็เบ้าโช้คนะครับเห็นไหมก็ทำมาให้นะครับทำให้มีความเรียบร้อยเหมือนตัวโรงงานมาให้นะครับไว้ง่ายนะครับชิ้นส่วนที่มองเห็นนะนั่นแก้มนะครับหัวโช้คนะครับหรือเบ้าโช้คหรือว่าตัว ฝาโปร่งนะครับก็ทำให้แบบเรียบร้อยหมดแน่นอนนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยทำมาเพราะอะไรนะครับก็เหมือนเดิมนะเราบอกว่าทำเพราะว่าความสวยงามเท่านั้นนะครับคันนี้บอดี้สวยไม่มีชนนะนะครับอ่ะเรามาฟังราคาค่าตัวน้องดีกว่านะครับคันนี้จากโอ้โหบอกเลยว่าป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านนะไม่รวมของแต่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคานะครับถือว่า คบหาได้แล้วนะครับเป็นตัวเชนด้วยนะครับพร้อมปี 19 นะครับเทาแลมโบของแต่งครบแบบนี้นะครับผมเสนอขายให้เพียง 679,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับออกรถเพียงบาทเดียวด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง84งวด7ปีไปเลย อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมนะครับเหมือนเดิมสบายมากอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้จัดได้หมดทุกที่นะครับทั่วประเทศเลยและถ้าเผื่อเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมาเราก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับทุกประเทศเช่นกันเลยที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี 20,000 กิโลนะครับสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน